สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีกุมธาตุลมนะคะ ครึ่งเดือนแรก เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เรื่องงานและการเงินนะคะ เรื่องรักเอาไว้ก่อนนะคะ งานเงินค่ะ ของชาวกุม ดาวที่ย้ายก็ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนพร้อมกันเลยค่ะ สองดวงดาว ดาวอังคารกับดาวศุกร์ สามสิบ มิถุนายนย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนิ หุ้นส่วนคู่ค้าการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมการงานค่ะ กับยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่รับผิดชอบค่ะ ดาวอังคารคือดาวตัวแทนของเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติ การติดต่อเจรจาการเดินทางเพื่อนใกล้ชิดการงานการสังคมและเป็นดาวอังคารกรรมอาชีพค่ะ ปัจจุบันกรรมการลงมือทำค่ะ สามสิบ นะคะ มิถุนายนว่าก็ดาวศุกร์คู่มิตรค่ะ ดาวศุกร์ก็คือพันธุบ้าน ความผูกพัน ความมั่นคงบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินค่ะ และเป็นดาวศุกร์สุภะความสำเร็จเป้าหมาย ความดีงามค่ะ ความรุ่งเรืองก้าวหน้า สำเร็จค่ะ อังคารศุกร์ดาวคู่มิตรอยู่ในเรือนอาทิตย์ปัตตนิหุ้นส่วนคู่ค้า การเข้ามีหุ้นส่วนร่วมนะคะ ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่นี้ อาทิตย์ราชาโชคด้วยผลบุญเก่าทำไว้ดีหนานะคะ หน้าที่รับผิดชอบนี้ก็ไปอยู่ในเรือนปุตตะ การที่ได้ พบ กับญาติมิตร การงานการสังคม มี บ้านมีรถหลักทรัพย์ มีความรุ่งเรือง การได้รับการสนับสนุน ก็ทำให้ตนเองได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ริเริ่มผลิดอกออกผลอะไรใหม่ๆทางด้านความคิด การค้ามีการเปลี่ยนแปลงค่ะ อาทิตย์ราชาโชค ก็จะได้เริ่มมีความคิดทางด้านการค้า พุธนะคะ พุธคิดพูดคุยคิดเขียนค่ะ พุธปุตตะการได้เริ่มสิ่งใหม่แล้วก็เป็นพุธมรณะ การจบสิ้นสิ่งเก่าได้เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่นะคะ หลังจากที่ได้ มีความสุขความมั่นคง ก็จะได้เริ่มทำ หน้าที่รับผิดชอบการงานใหม่ๆ พุธ ย้ายวันที่สี่ กรกฎาคม อยู่ในเรือนอริ การเข้าไปแก้ไขปัญหาเหน็ดหนักเหนื่อยหายเหนื่อยแล้วค่ะ ไปอยู่ในเรือน จันทร์มหาอุดนะ ความมั่นคงผูกพันกับครอบครัว อดหลักทรัพย์จะมีนะคะ นำพาให้ตนเอง ได้พบกับ การได้มีความหวังมีกำลังใจมีดาวเกียรติกระตุ้นเป็นแรงเชียร์ให้เริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆค่ะ ดาวเกียรติก็ย้ายวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ กระตุ้นให้ดาวพุธ การลงทุนปุตตะ แล้วก็ ดาวพุธมรณะการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไป นะ ในเรือนจันทร์มหาอุด ก็ได้รับการสนับสนุนนะคะ ให้ได้ พบกับคู่มิตร ทำในสิ่งใหม่ๆ ตนเองค่ะผู้มีความเข้มแข็ง จบสิ่งเก่าเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่แล้วก็เข้มแข็งมากขึ้นมีประสบการณ์ ก็ได้รับ แรงสนับสนุนส่งเอื้อมถึงจาก อีกฝ่ายนะคะหุ้นส่วนอีกฝ่ายหนึ่งสนับสนุนให้ได้ ทำในสิ่งที่ คิด ฝันไอเดียสร้างสรรค์ลงมือทำ ต้องได้รับการสนับสนุนแรงกระตุ้นจากครอบครัวผูกพันกันนะคะ ตนเองมีการเงินลาภผลเพิ่มงอกเงยมากยิ่งขึ้นหุ้นส่วน สนับสนุนค่ะ ก็ได้พบกับเศรษฐีค่ะ มหาเศรษฐีเลยค่ะการเงินนะ การเงิน ลาภผลจากผู้ใหญ่ จากเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติ นำลาภผลมาให้ตนเองก็ได้แบ่งครึ่งครึ่งจากอีกฝ่ายได้พบกับเศรษฐี การเงินทำให้ฐานะการเงินมั่นคงค่ะ กัดไม่ปล่อยค่ะเมื่อมีการเงินแล้วการงานก็ทำงาน มายาวนานนะมีพลังงานนี้ก็กัดไม่ปล่อยนะสู้จิตใจขาดดิ้นเลยค่ะ งานนะคะตนเองค่ะ อังคาร เลือดลมขยันค่ะไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนอ่ะพี่ชายข้าราชการทำงาน ที่ อาชีพที่มั่นคงค่ะงานองค์กรห้างร้านนำรับราชงานรับราชการค่ะ หุ้นส่วนลูกค้าฝ่ายตรงข้ามค่ะ เป็นคู่มิตรผูกพันกันเหมือนครอบครัวมีปัญหาอะไรเข้าหา พี่ชายหรือเจ้านายสนับสนุนให้ได้ ทำหน้าที่รับผิดชอบนะคะอันนี้ก็มีโอกาสได้รับการสนับสนุนสนับสนุน จากผู้ใหญ่นะคะ งานนี้ก็ มีการ เปลี่ยนแปลง ที่ ผูกพันกันเหมือนครอบครัวได้รับความเมตตาดูจากผู้ใหญ่ค่ะสมปรารถนาค่ะ รับราชการมั่นคงค่ะ อดีตนะคะ ได้เรียนรู้อะไรบ้างนะเกี่ยวข้องกับสตรีแม่ๆนะพี่สาวค่ะคุณแม่ สตรี นะ อดีตเกิดขึ้นแล้วค่ะได้เรียนรู้นะไม่มีอะไรแน่นอนนะถ้าเรา อยู่ภายใต้ของการเงินนะทำตามอารมณ์จับจ่ายใช้สอยการเงิน ก็เป็นหนทางของความประมาทนะคะได้เรียนรู้แล้ว ความประมาทก็ต้อง เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะตนเองนะเข้าไปเกี่ยวข้องกิจวัตรประจำวันนะคิดใหม่ทำใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่นะคะ เพื่อจะ มีการเงินที่ได้จับจ่ายใช้สอยนะอันนี้ สถานการณ์การเงินที่ผ่านมานะ จับจ่ายตามอารมณ์ เมื่อไม่ประมาทแล้ว ก็จะได้เรียนรู้สุขใดในเล่าจะเท่าความสุขสงบนะคะ นี่คือดาวเกตนะดาวเกตวันที่สิบสี่ กรกฎาคมนะพบกับดาวพุธ นะได้ เริ่มต้นใหม่จบสิ่งเก่านะคะ คิดใหม่ทำใหม่นะคะก็จะไม่มี อุปสรรคปัญหานะมีประสบการณ์ เข้าไปเกี่ยวข้องกับจันทร์มหาอุดนะคุณแม่คุณหญิงคุณนายคุณชาย ผูกพันกันเหมือนครอบครัว ทำงานรับราชการนี้อยู่ไปจนแก่จนเฒ่าวัยเกษียณเลยนะคะอนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลไม่ต้องกังวลนะคะ อันนี้ก็มันเพียรภาวนานะถือศีลปฏิบัติธรรมมีความหวังมีกำลังใจแล้วค่ะมีผู้ใหญ่เมตตา เอ็นดู มีสตรี มีเจ้านาย จะดูแลเกื้อกูลอุปถัมภ์ค่ะ ราหูนะราหูก็คือตัวเองนะต้องระมัดระวัง ทำตามอารมณ์นะคะที่ผ่านมานี้ ทำให้เข้มแข็งมากขึ้นเข้มแข็งเพิ่มไปอีกนะคะเพราะว่าตนเองได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการเงิน ที่ได้ ลาภมาจากผู้ใหญ่ก็บริหาร อย่าทำตามอารมณ์ราหูในเรือนสัจชะนะคะ ตนเองก็เข้าไปเกี่ยวข้องลาภผล งานนี้ได้มั่นคงแล้วลาภผลก็มีงานอีกงานหนึ่งลาภผลฟลุกๆมา ก็ต้องจัดการบริหารนะคะ คิดใหม่ทำใหม่ ชีวิตเปลี่ยนแปลงใหม่ค่ะ อย่าจับจ่ายใช้สอยตามอารมณ์ปัญหาก็หมดไปค่ะจะได้จับจ่ายใช้สอยยั่งยืนไปจนแก่จนเฒ่าเลยค่ะงานนี้มีความสุขกับครอบครัวพี่พ่อแม่พี่น้องนะคะพี่ชายเจ้านาย สุขนี้ไปยั่งยืนนะคะ ถ้าแก้ไขไม่จับจ่ายฟุ่มเฟือยตามอารมณ์นะคะ แต่เริ่มต้นใหม่ก็มีบ้านหลังใหม่มีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินชีวิตเริ่มต้นใหม่มีความสุขกับครอบครัวนะคะ ตนเองราหูเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่นะคะ ลาภผลการเงินมั่นคงแล้ว ได้พบกับการได้รับการสนับสนุนจากคู่มิตรนะผู้ใหญ่ก็มาเป็นเป็นมิตรเจ้านายผู้ใหญ่นะเป็นการเริ่มต้นโยกย้ายไปสู่การแก้ไข นะด้วยการที่เรา ดูแล เพื่อถ้าไม่ใช่เพื่อตนเองก็เพื่อ ครอบครัวนะคะนำไปสู่ ชีวิตใหม่สดใสค่ะ เฉลิมฉลองความเป็นอยู่บ้านหลังใหม่เริ่มต้นด้วยอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ค่ะ สรุปแล้วค่ะอย่าจับจ่ายใช้ไฟฟุ่มเฟือยนะคะ อย่าทำ ตามอารมณ์นะคะอันนี้คนสวยคนหล่อคนงามมีเสน่ห์นะคะ ชอบแต่งตัวนะคะ ถ้าเลือกนะมีรักมาให้เลือกนะคะมีพลังเสน่ห์คนสวยคนหล่อคนงามพลังนี้ก็ดูแลตนเองถ้าเลือกได้ก็เลือก ดูแลในสิ่งที่มีนะบ้านรถหลักทรัพย์และครอบครัวค่ะบริหาร คิดถึงญาติเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันมากที่สุดนะคะ นะโครงการนี้ไปยาวๆเลยนะ สุขใดในเล่าจะเท่าความสุขสงบ บำเพ็ญตบะนะความเพียรนะถือศีลอดบ้างนะคะ เพราะที่สุดแล้วที่เราดิ้นรนไขว่คว้าไม่ใช่ นะไม่ใช่กิเลสตัณหานะความอยากได้อยากมีนะคะ เราก็ต้องปฏิ มัธยัสถ์นะบำเพ็ญตบะ เพราะที่สุดแล้ว บั้นปลายของเรา ได้เรียนรู้ ตัวตนของเราเองนะที่ผ่านประสบการณ์มา อันนี้ก็จะได้เริ่ม ต้นเข้าไปศึกษาวิชา ใหม่ๆนะคะหรือนำสิ่งเก่ามาทำให้ทันสมัยใหม่ หามุมสงบศึกษาวิชาการความรู้ค่ะเพื่อต่อยอดกับการ ทำสิ่งใหม่ๆเริ่มด้วยหัวใจรักค่ะ งานนี้ มีโอกาส ได้มูนะคะ Friendship set on fire forget me not อย่าลืมฉันนะฉันก็คือตัวตนของตนเองก่อนนะคะ ถ้าเลือกได้ก็เลือก joy นะคะ ความสุขค่ะ I choose joy มีพลังแล้วค่ะ พลังที่จะเรียนรู้ดูแลตนเองก่อน มีพลังเข้มแข็ง ไม่ทำร้ายตน ไม่ทำร้ายใคร ก็ดูแลญาติมิตรนะ คนเฒ่าคนแก่ ญาติมิตรพี่น้องค่ะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ก็ต้องดูแลสุขภาพคนในครอบครัว ด้วย แต่ก็เริ่มที่ตัวเรา สุขเริ่มที่กายจิตวิญญาณของตนค่ะ และก็ยินดีรับใช้ ใครคนในครอบครัวคนที่ใช่ใกล้ชิดที่สุดนะคะ ผูกพันกันค่ะ อันนี้ก็ ดาวที่ย้ายก็มี ดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดาวพุธและดาวเกต สุขภาพดีแข็งแรงได้ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ สามารถทำการงาน ค้นคว้าศึกษาโครงการไปยาวๆค่ะ work from home ก็ใช่นะคะ ก็จะได้นำพาให้มีความสุขได้ที่เริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆสุข